สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Athena Holy นะคะ อุ้ยตัวเหี้ยอะไรนั่นอะอีดอกไม่เป็นรอยกันเลยผีอีผีอีดอก อยู่กับเจเช่นเคยนะคะ
วันนี้ คนเดิมคนสวยคนเดิม
ว้าว ก็ตายแล้ว
วันนี้
เหี่ยวอ่ะ
มาอวดตัวละครใหม่
นะคะ เอาละค่ะ เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ว้าว
ว้าว ว้ายเอาอีเหี้ยเริ่มมาก็ตุยตุยตุยเลยเหรอสาวโอ้ใจเย็นนะ ดิฉันชื่อดาวเรืองค่ะดิฉันมาจากบ้านนอกนะคะพอดีว่าแบบมาหาผู้ชายตามงานนะคะ คือแบบ
อืม
ผัวไม่ค่อยจะมีอะเนาะก็เลยมาหาผู้ชายเมืองกรุงอุ้ยตายแล้วอะไรนั่นน่ะ
สิงขออนุญาตสิง
โอ้ยกระทงอ้าว
ขออนุญาตสิง
อีควาย มึงเป็นฮันยุคไหนเนี่ยอีดอกใช่เนี่ย
<laughs> อย่าบูลลี่
มึงเป็นฮันยุคไหน
สังคมบูลลี่
อีดอก มึงเป็นฮันยุคไหนเนี่ย ไอ้ตายแล้ว ตายแล้วเราเจอคนบ้านนอกด้วยกันนะคะดิฉันก็เป็นคนบ้านนอกนะคะดิฉันมาจาก
เรียนสิ
บ้านนอกนะคะ
สีสะเกตมาจากสีสะเกต
ต่างจังหวัด มาจากศรีสะเกษเอ้ยทุย มาจากจังหวัดเลยค่ะเป็นคนบ้านนอกค่ะเพิ่งมากรุงเทพได้ไม่นานนะคะมาหาผัวนะคะ
<laughs> เจอหรือยังคะช่วงนี้เจอผัวหรือยัง
เสร็จไปแล้วนะคะ ยังไม่เจอค่ะผัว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 
นั้นชะนี
ชะนี
คนละอย่างอันนี้
นะคะ
<laughs> ว้าว อะไรน่ะ
อุ๊ยอะไรนะอีดอกผีเลยสัตว์
อืมเธอมาแจกน้ำไงเธอมาแจกน้ำไงวันนี้เธอมาแจกความชุ่มฉ่ำ
นี่มันตัวอะไรเนี่ย มาผีพราย ชุบแจกความชุ่มฉ่ำหนีไปสาวหนีไป เจเล่นอะไรเล่นเป็นสาวน้อยเหรอ
ใช่
อุ้ยอุ้ย อุ้ยสัตว์ก็ตกใจ
ปิดประตูปิดประตู
ก็ปั่นโชว์ไปเลยสิคะอีควายมาสิอีโง่ว้ายเหี้ยอะไรอ๋อ อุ้ยแล้วใครปาเหี้ยอะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ
วางกระดาษโน้ตไงมาตกใจกระดาษโน้ต
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย สวัสดีเธอ
สวัสดีค่ะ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  เอามันไปไหนแล้วอะ
ไม่ต้องเดินเองนะคะเจ้านี่เป็นขี้ข้า
ไปไหนแล้ว ควายแรงนะอีดา โอ้โหเหี้ย thank you very much
เออ ไปดีกว่า
ลาลาลา
ชิวๆนะคะวันนี้
ปี๊ดปี๊ดเลยนะ ไม่ใช่
วันนี้เธอมาแจกความชุ่มฉ่ำอีกแล้ว
จุ๊บจำนะคะอีดอก รำคาญอีจากเลยอีดักทาง ตายแล้วค่ะ
วันนี้กูจะเกาะติดมึงตลอดไป
จริงเหรออีกระเทยเอ้า
เห็นไหมฉันอยู่ข้างๆเธอน่ะ
หวัดดีอีกาเอ้าอุ้ยอีกายังหนีกูเลยเฮีย
สงสัย
อีควายเฮียมาก
สงสัยเหม็น
เฮียมาก เหม็นสาบเหม็นสาบกลิ่นศพอีนี่คงไม่ได้อาบน้ำมา3 ปีแล้วแน่ๆเลยเหม็นจิบหายอุ้ย คุณกำลังเงี่ยหูฟังอย่าส่งเสียง คุณกำลังเงี่ยหูฟัง
กำลังเงียน กำลังเงียนหูฟังเหรอ
อีสัตว์เฮียนะอีสัตว์อันนั้นเฮียนะ เร่งการถอดละ
โอ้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 สวัสดีคุณหมอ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 
ขณะนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเราก็กำลังทำการปั่นต่อไปนะคะใช้ตัวได้ถอดรหัสมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะฮันเตอร์ได้ก็
อ่ะ
ลิ้นพันกำลังมาแล้วค่ะ
ลิ้นพันลิ้นพัน
กำลังมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตายแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเธอมาแจกความชุ่มฉ่ำ
เอ๊ะ มันอยู่ที่ไหนกันนะอ๋อตายแล้วนั่นไงฉันเจอแล้วนางรันจวนเธอจะไปไหนนะกูไม่ได้ชื่อรันจวนอีควายกูชื่อดาวเรืองอีโง่นี่
ให้กับผู้ชาย มึงจะไปงานศพใครน่ะ
อ๋อ ปากเธอนี่มันช่างแซ่บเหลือเกิน
อ่ามึง
อ๋อ
เออนั่นไงไปละ
สวยชุบอ๋อ มาเธอมา
อ่าว้าวว้าวว้าว
มาสิจ้าเจอ๋ออ๋ออ๋อ
ว้าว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 
ว้าวว้าวว้าย
ว้าวว้าว
ตกใจ ชุบปาบอ๋อไปแล้วนะคะอ๋อ หนูชื่อดาวเรืองค่ะหนูเป็นเด็กบ้านนอกค่ะพี่ค่ะ อายุแค่18 ปีเองค่ะมาจากจังหวัดเลยค่ะตัวแทนจังหวัดเลยค่ะโอ้โห
มึงไม่ใช่ดาวเรืองมึงมันเป็นดาวลูกไก่นี่ค่ะจะสำคัญตัวเองสิ
แรงนะ แรงนะ
ไปอยู่ที่ดาวลูกไก่
อยู่ที่ดาวลูกไก่มึงล่อมันมาเหรอ อ๋อมันอยู่นู่น
ใช่กูลาก
เอ๊ะอยู่ตรงไหนกันนะเด็กๆทั้งหลาย
ไปมึง
มันไปแล้วมันไปแล้วอีกระเทยนะมันไปแล้ว
ไปแล้วมันไปละ
ก็ปั่นต่อไปเลยสิคะรออะไร เอ๊ะฮะผมหิวข้าวจังเลยฮะ ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยมีเงินนะลูก
ไปแดกมึงพี่ของใจ
ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยมีเงินนะลูกแดกลอตเตอรี่ไปก่อนแล้วกันนะ แดกลอตเตอรี่ไปก่อนแล้วกันนะลูกนะแม่ไม่ค่อยมีเงินนะ
ซื้อแต่หวยไม่เคยถูกเลย
<laughs> ได้ลูก
ถูต้นไม้จะเป็นสีขาวหมดแล้วเนี่ย
แม่ซื้อหวยเยอะนะลูก แล้วแม่ก็ถูกด้วย
ถูกหวยเหรอฮะแม่
ถูกหวยแดกเลยแหละ <laughs>
ไปไปไปฉันจะเกาะติดเธอตลอดไปนางชุดดำ
ค่ะ ชุดดำชุดดำเหี้ยอะไรอยู่ควาย
อ้าวมึงชุดสีอะไรเหรอดิ
ชมพูมั้งอีดอกตาบอดสี
กูมาตามมังอีสัตว์คืออ้าว
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรอะ
อ้าวเขาเป็นอะไรกัน
อะไรอะ
ทำไม
อะไรอะปล่อยเหรอปล่อยเหรอ ปล่อยเหรอ
เธอมาแจกความชุ่มฉ่ำ
มาแจกความชุ่มฉ่ำเหรอชิคเก้นเฟรสเหรออุ้ยอ้าวเหี้ยตกใจสัตว์
ไปดีกว่าไปดีกว่าอย่าไปยุ่งกับมันไปไปไปอย่าไปยุ่งกับมัน
เฮ้ยเคยอย่ายุ่งกับมันชอบป้า อะไรอ่ะอยู่ดีก็เจอหันใจดีเลยเฉยเลยค่ะทุกคน
คือ <chuckles> มาเดี๋ยวตาแดงทีหลัง <chuckles>
ไอ้ อ๋อเหี้ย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 ไปแล้วนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะ จะหนีไปไหนนะพวกกระเทยหัวโปก
จะเกาะเต้ตลบะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุดร่านเดี๋ยวนี้พวกกระเทยหัวโปกมึงจะไปไหนกัน
หัวไม่โป่งนะจับ skinhead แล้ว
<laughs>
<laughs>
หัวโปกหวัดดีกาอ่ะ กายังหนีกูอีกเลย
โป่งตรงไหน โป่งตรงไหนเอาปักช่วยเอาปากกามาวง
โปกตรงไหนคะ
<chuckles>
โปกตรงไหนปากกามาวงปากกามาวงเลยค่ะ
<chuckles>
โปกตรงไหนก็เอาปากกามาวงเลยสิคะ เห็นไหมเจ๊
วงตรงอีไปเลยค่ะ
มันโกหกเรา
<chuckles>
มันนี่
ใช่
มันจะรอตาแดง
มาตีทีหลัง ใช่
ชั่ว
พวกกูออกละ กระเทยสองคนออกแล้ว
ออกเลยนะคะออกเลยนะคะออกเลยนะคะไปช่วยเพื่อนหน่อยไหมเอ้ยไม่เอาเหี้ยตาแดง
มันมาแล้วนั่นน่ะไม่มันมานี่ให้แล้ว
เอาไง เอาไงดีเอาไงดีเอ้ยไปช่วยเพื่อนสิเจ๊เราต้องเป็นคนดีนะเจ๊
เอ้า คุณด้วย ดีอย่างเหินไง
ว้ายอีควาย เราต้องเป็นคนดี เราต้องเป็นคนดี
กูมีสมุดโน้ตโง่ๆเนี่ยกูจะไปช่วยเขาได้ไงเนี่ย
เพราะความ สมุนโนใช่เจ๊มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้เพราะฉะนั้นความจริงมันมีเพียงหนึ่งเดียว
<chuckles> มัน อีกระเทย <chuckles>
ไม่ใช่ เพราะความจริงนั้นมีเพียงหนึ่งเดียว มันจะทำอะไรมันจะล่อเราเหรอ
ใช่ มันเล่นกันหรือเปล่าน่ะตามันไม่ได้แดง
เฮ้ยตาแดงตาแดงปะตาแดงปะ
ตามันไม่ได้แดง
โอ้ยเอาเหี้ย สวัสดีค่ะเจ๊เจ๊ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ไปสิอีควายรอเหี้ยเลยล่ะ
ปล่อยมันตายอยู่นั่นแหละปล่อยมันสู่ขิตอยู่นั่นแหละ <chuckles>
อะไรอ่ะ เอาไปเหอะปะ ไปเหอะ ช่างเขาเหอะ ช่างเขาเหอะไปเหอะปะ
เปิดกล่องซะหน่อย
ไปก่อนนะคะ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  โอ้ยเหี้ยโอ้
<chuckles> สไลด์หนอน
สไลด์นอน
ท่านผู้ชมเคยสไลด์หนอนไหมคะ
<laughs>
<laughs>
จะป้า
ไปดีกว่า
ไปดีกว่านะคะ
น้ำหอมตาทิพย์รส
สัตว์ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ
<laughs>
สัตว์ อีเจ โอเคค่ะ
จ้าไป อุ้ยอยู่โง่ๆก็ได้7,000ค่ะ <chuckles> ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย <laughs>
เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หยกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมเอาอีโต้มาสับด้วยนะจับตะไคร้
ที่สำคัญ <laughs> กด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ดราม่านะ ทุกคลิปที่ทำก็คือทำเพื่อความบันเทิงค่ะ ไม่ดราม่าเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอ
ทำด้วยใจ แต่เธอด้วยตา
ใช่ เออ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจ๊บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย